การรับ ปรับวัฒนธรรม พวงหรีด จากตะวันตกสู่ไทยแพร่หลายเข้าสู่สยามเมื่อใด ภาพ ประกอบเนื้อหา คนไทยคุ้นชินกับ พวงหรีด ว่าใช้เป็นสิ่งแสดงความเคารพต่อผู้เสียชีวิตในงานศพ สอดคล้องกับที่ราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของ พวงหรีด ว่า ดอกไม้ที่จัดแต่งขึ้นตามโครงรูปต่างๆ เช่นวงกลมวงรีสำหรับใช้เคารพศพ หรีดก็เรียก แต่ในอีกมุมหนึ่งพวงหรีดในวัฒนธรรมตะวันตก ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของวัฒนธรรมพวงหรีด ยังได้ใช้เป็นสิ่งแสดงความยินดีและการเฉลิมฉลอง อิทธิพลตะวันตกสู่ไทย คำว่า พวงหรีด เป็นการเรียกทับศัพท์จากภาษาอังกฤษคือ wreath ปรากฏรูปแบบการทำ หรีด สืบย้อนไปถึงสมัยอียิปต์โบราณพบว่ามีการนำผ้าลินินมาทำเป็นเครื่องสวมศีรษะ ในสมัยกรีกโบราณก็มีการทำ หรีด จากมะกอก สน ขึ้นฉ่ายฝรั่ง หรือปาล์มเป็นรางวัลสำหรับนักกีฬาที่ได้รับชัยชนะในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหรือเป็นรางวัลให้กับกวี นอกจากนี้คู่รักหนุ่มสาวในสมัยกรีกโบราณมักแขวน หรีด ไว้หน้าประตูเพื่อเป็นสัญญาณแห่งความรัก ในสมัยโรมันก็ให้ความสำคัญกับ หรีด เช่นเดียวกันพวกเขาถือว่าสิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและชัยชนะที่จะมอบให้กับนายทหารที่ได้รับชัยจากสงคราม พวงหรีดในความหมายปัจจุบันคือดอกไม้และใบไม้ที่นำมาจัดวางตามโครงรูปต่างๆ เช่นวงกลมหรือวงรีใช้เพื่อวัตถุประสงค์หลายประการ ในวัฒนธรรมตะวันตกจะใช้พวงหรีดทั้งในงานมงคลและอวมงคล งานมงคลในวัฒนธรรมตะวันตกอย่างเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งถือเป็นเทศกาลที่เปลี่ยน หรีด ในคติยุคโบราณให้เป็น พวงหรีด ยุคใหม่ตามอิทธิพลของศาสนาคริสต์ ซึ่งชาวตะวันตกจะแขวนพวงหรีดประดับบ้านเรือนหรือต้นคริสต์มาส โดยสื่อความหมายถึงความเชื่อศาสนาว่า วงโค้งหรือวงกลมของหรีดหมายถึง ความสมบูรณ์อันศักดิ์สิทธิ์และพระเจ้าที่ทรงเป็นนิรันดร์ เนื่องจากรูปร่างของพวงหรีดไม่มีจุดเริ่มต้น หรือสิ้นสุดส่วนดอกไม้ใบไม้และของตกแต่งเช่นถั่วลูกสนหมายถึงความยั่งยืนของชีวิตและเป็นสัญลักษณ์การฟื้นคืนชีวิต วัฒนธรรมพวงหรีดในตะวันตกถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับประเพณีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาส โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากยุโรปเหนือและตะวันออก ก่อนจะแพร่หลายในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า โดยเฉพาะการแต่งงานของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียแห่งสหราชอาณาจักรกับเจ้าชายอัลเบิร์ตจากเยอรมนี ซึ่งทำให้วัฒนธรรมและประเพณีในเทศกาลคริสต์มาสจากยุโรปส่วนอื่นๆ เข้าสู่อังกฤษจนเป็นที่นิยมในทางกลับกันวัฒนธรรมอังกฤษก็ส่งอิทธิพลต่อไปยังวัฒนธรรมอเมริกันเช่นเดียวกัน นอกจากนี้วรรณกรรมเรื่อง A Visit from Saint Nicholas ของเคลมองคลาร์กมอร์ซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับค่ำคืนก่อนวันคริสต์มาสก็มีส่วนกระตุ้นให้การตกแต่งพวงหรีดในเทศกาลคริสต์มาสเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย สำหรับพวงหรีดในงานอวมงคลในวัฒนธรรมตะวันตกก็มีลักษณะเช่นเดียวกับวัฒนธรรมไทย คือใช้เป็นสิ่งแสดงความเคารพผู้เสียชีวิต เป็นการไว้อาลัยและแสดงความโศกเศร้าเดิมทีนั้นในวัฒนธรรมตะวันตกจะใช้พวงหรีดแห้งที่ตัดแต่งรูปดอกไม้ใบไม้จากกระดาษและประดับด้วยริบบิ้น ก่อนจะพัฒนาเป็นพวงหรีดดอกไม้สดในภายหลัง เหตุที่พวงหรีดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมไทย เฉพาะแต่งานอวมงคลเพียงอย่างเดียวนั้น คุณรุจิราภางามสคูอธิบายว่า เมื่อรับพวงหรีดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของธรรมเนียม คนไทยมิได้ใช้ในสองวาระเช่นชาวตะวันตก แต่นำมาใช้เฉพาะในงานอวมงคลเพื่อแสดงความไว้อาลัยและหรือนำไปสักการะรูปปั้นผู้ล่วงลับ คงเนื่องจากคนไทยนับถือศาสนาพุทธ ย่อมไม่มีเทศกาลเฉลิมฉลองตามแบบแผนของศาสนาคริสต์ จึงเลือกใช้ในพิธีกรรมที่ไม่ขัดกับคติความเชื่อทางศาสนา ภาพ รูปแบบพวงหรีดสมัยรัชกาลที่ เจ็ด พวงหรีดเก่าที่สุด จากข้อมูลเบื้องต้นจะเห็นว่าวัฒนธรรมพวงหรีดในไทยได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกอย่างแน่นอน โดยคุณอเนกนาวิกมูลสันนิษฐานว่าอาจได้รับอิทธิพลมาในช่วงสมัยรัชกาลที่สี่ซึ่งเป็นช่วงที่วัฒนธรรมตะวันตกเริ่มเข้ามาในสยามประเทศ ดังเช่นการใช้การ์ดขอบดำแจ้งข่าวการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัส ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าพวงหรีดน่าจะเข้าสู่สยามในคราวเดียวกันนี้เอง สมบัติพลายน้อยให้ข้อมูลว่าวัฒนธรรมงานศพของคนไทยแต่เดิมคือจะนำดอกไม้ธูปเทียนไหว้เคารพศพเพื่อแสดงความอาลัย ดอกไม้ที่ใช้มักเป็นดอกซ่อนกลิ่น เนื่องจากมีสีขาวและมีกลิ่นหอม เมื่อพวงหรีดเข้าสู่วัฒนธรรมไทยจึงเข้ามาแทนที่การนำดอกไม้ธูปเทียนไหว้เคารพศพ ในอีกแง่หนึ่งพวงหรีดยังเข้ามาแทนที่เครื่องสักการะศพด้วย กล่าวคือในอดีตจะมีเครื่องสักการะศพ โดยเฉพาะพระศพชนชั้นสูง ที่เป็นพุ่มดอกไม้ทองพุ่มดอกไม้เงินหรือพุ่มดอกไม้สดแต่ภายหลังได้นำพวงหรีดมาแทนที่ ดังเช่นในงานพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ปรากฏภาพพวงหรีดที่นำมาใช้เป็นเครื่องสักการะพระบรมศพ แขวนไว้บริเวณด้านซ้ายขวาของพระบรมโกศ เป็นพวงหรีดที่ทำจากดอกบานไม่รู้โรยย้อมสีแล้วเย็บแบบเป็นอักษรพระนาม จปร และยังปรากฏภาพพวงหรีด แบบแห้ง หลายพวงวางเรียงรายด้านนอกของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ซึ่งนับเป็นภาพที่เก่าที่สุดที่มีการใช้พวงหรีดแบบแห้งในงานศพ ภาพ ซ้าย พระโกศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพวงมาลา พวงหรีด ปักพระนาม จปร ขวา พวงหรีดงานพระบรมศพรัชกาลที่ห้าบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท นอกจากนี้ในงานศพของหม่อมเล็กพระชายาในกรมพระยาภาณุพันธ์วงศ์วรเดช เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ก็ปรากฏว่าเจ้าภาพได้นำพวงหรีดมาประดับบนหีบศพและบริเวณด้านหน้าเพื่อความสวยงามและเป็นการสักการะศพเช่นกัน กระดาษคาดทับพวงหรีด การส่งพวงหรีดในวัฒนธรรมตะวันตกมักจะมีกระดาษแผ่นเล็กๆหรืออาจเป็นนามบัตรชื่อผู้ส่งติดไปพร้อมกับพวงหรีด เพื่อให้เจ้าภาพรู้ข้อมูลชื่อผู้ส่งและจะได้ตอบขอบคุณ ส่วนงานศพของไทยในอดีตพบว่าพวงหรีดงานศพของสามัญชนไม่พบนามบัตรเช่นนี้ติดมาเลย ในงานศพของชนชั้นสูงมีพบบ้าง ดังนั้นจึงสันนิษฐานว่าได้มีการเปลี่ยนรูปแบบจากนามบัตรเป็นกระดาษคาดทับพวงหรีดอย่างที่เห็นในปัจจุบัน ซึ่งมักเป็นเขียนคำไว้อาลัยหรือเขียนชื่อเจ้าของพวกหรีดนั้นๆ ซึ่งในประเทศเกาหลีใต้ที่รับวัฒนธรรมพวงหรีดมาใช้ทั้งงานมงคลและงานอวมงคล จะใช้พวงหรีดที่มีลักษณะการตกแต่งคล้ายกัน จะแตกต่างกันตรงที่กระดาษคาดทับพวงหรีด หากเป็นงานมงคลจะใช้กระดาษสีสดใส หากเป็นงานอวมงคลจะใช้สีขาวหรือดำ พวงหรีดเก่าสุดที่พบว่ามีคำไว้อาลัยติดมาด้วยคือพวกหรีดพระราชทานของรัชกาลที่ห้าพระราชทานในคราวงานทำบุญครบหนึ่งปีการถึงแก่อสัญกรรมของเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ โต บุญนาค โดยมีข้อความว่าทรงระลึกถึงความจงรักภักดีและที่ได้เคยอยู่ด้วยกันเป็นนิจช้านาน ให้สมุหราชองครักษ์อัญเชิญมาวางที่โกศโดยทรงพระกรุณาไม่จืดจาง พวงหรีดดอกไม้สดและแห้ง ความนิยมใช้พวงหรีดได้แพร่หลายในหมู่ชนชั้นสูงเป็นกลุ่มแรกๆ ก่อนจะแพร่หลายสู่สามัญชน งานพระศพหรืองานพระบรมศพซึ่งมักจัดในระยะเวลายาวนาน ดังนั้นจึงไม่นิยมใช้พวงหรีดดอกไม้สดเพราะนอกจากจะเหี่ยวเฉาในเร็ววันแล้ว ดอกไม้สดในสมัยก่อนไม่ได้มีหลากหลายอย่างปัจจุบัน ในอดีตใช้ดอกไม้ตกแต่งพวกหรีดไม่กี่ชนิด เช่นดอกกุหลาบดอกกล้วยไม้ดอกเบญจมาศและดอกหน้าวัวจึงมักจะใช้ดอกไม้ประดิษฐ์ตกแต่งเสริม ภายหลังจึงนิยมใช้ดอกไม้ประดิษฐ์ทั้งหมด พวงหรีดดอกไม้แห้งจึงเป็นที่นิยมมากกว่าพวงหรีดดอกไม้สด เสถียรโกเศศบันทึกถึงพวงหรีดในสมัยรัชกาลที่แปดว่า เวลานี้หาซื้อพวงหรีดดอกไม้ปลอมได้ง่าย ราคาก็ถูกกว่าไม่ต้องเสียเวลาทำเก็บเอาไว้ได้นานกว่าเห็นมีพวงหรีดชนิดนี้หน้าตาพวงหรีดสดชักจะบางตาไปต่อมาไม่ช้าคงเป็นพวงหรีดแห้งกันหมด ต่อมาเมื่อวัฒนธรรมพวงหรีดเริ่มแพร่หลายสู่งานศพของสามัญชน ซึ่งมีพิธีศพไม่ต่อเนื่องยาวนานเหมือนพิธีศพของชนชั้นสูง ประกอบกับพันธุ์ดอกไม้เริ่มหลากหลายและมีปลูกขายกันมากขึ้น ดังนั้นจึงหันมาใช้พวงหรีดดอกไม้สดกันมากขึ้น เนื่องจากพวงหรีดดอกไม้สดมีความสวยงามและให้ความสดชื่นมากกว่า จึงเข้ามาแทนที่พวงหรีดดอกไม้แห้ง และได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ภาพ รัชกาลที่ เก้า ทรงวางพวงมาลาหน้าหลุมศพทหารไร้ญาติที่กรุงปารีสวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในระหว่างการเสด็จเยือนประเทศฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ กระทั่งเมื่อประมาณ สี่สิบ ปีให้หลังนี้เองที่รูปแบบพวงหรีดได้แปรเปลี่ยนไปอีกครั้ง เนื่องจากถูกมองว่าการให้พวงหรีดนั้นสิ้นเปลืองและไม่มีประโยชน์ จึงมีการทำพวงหรีดจากของเหลือใช้หรือเศษวัสดุบ้าง หรือนำสิ่งของที่จะเป็นประโยชน์ในภายหลังมาทำเป็นพวงหรีดบ้าง เช่นพัดลมและผ้าห่ม ในยุคร่วมสมัย พวงหรีดยังได้แปรเปลี่ยนเป็นเครื่องมือสำคัญบางอย่างสำหรับการเสียดสีและประชดประชันสังคมและการเมือง ดังจะเห็นในละครน้ำเน่าหลายเรื่อง เช่นว่านางร้ายนำพวงหรีดมาแสดงความยินดีในงานแต่งงานของพระเอกนางเอก หรือเมื่อไม่นานมานี้ก็มีการนำพวงหรีด พร้อมข้อความไว้อาลัย ไปมอบให้กับคนที่ยังไม่เสียชีวิต เพื่อเป็นการแสดงสัญลักษณ์ก็มี จะเห็นได้ว่าคนไทยเรารับเอาวัฒนธรรมตะวันตกมา ปรับใช้กับวัฒนธรรมไทยได้อย่างแนบเนียน นำมาแทนที่วิถีแบบดั้งเดิมจนเกิดวิถีปฏิบัติแบบใหม่ ซึ่งกลายเป็นธรรมเนียมไปเสียแล้วว่าเมื่อมีงานศพก็ต้องมอบพวงหรีดเพื่อแสดงความอาลัย และแม้ว่าจะล่วงเลยมาถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมพวงหรีดก็ยังปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเสมอ